คุณเคยจินตนาการไหมว่า ถ้าเราสามารถเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในจักรวาลได้เพียงเสี้ยววินาที เหมือนเปิดประตูแล้วก้าวออกมาอีกด้านหนึ่งทันที มันจะเปลี่ยนความหมายของระยะทางและเวลาไปตลอดกาล ทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องนี้มีชื่อเรียกว่า รูหนอนหรือ wormhole แนวคิดที่ดูเหมือนหลุดมาจากนิยายไซไฟ แต่ในความเป็นจริงมันเกิดจากสมการของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ย้อนกลับไปในปี 1916 นักฟิสิกส์ชื่อลุดวิก ฟลัม พบว่าจากสมการของไอน์สไตน์ที่อธิบายแรงโน้มถ่วง มันมีทางแก้หนึ่งที่ชี้ให้เห็นสะพานเชื่อมระหว่างสองจุดในอวกาศ สะพานนั้นต่อมาได้ถูกเรียกว่าไอน์สไตน์โรเซน bridge หรือสะพานไอน์สไตน์โรเซน ลองจินตนาการกระดาษแผ่นหนึ่งที่แทนอวกาศทั้งหมด ถ้าเราวางจุด A และจุด B ไว้ปลายสองด้านของกระดาษ แล้วพับกระดาษจนทั้งสองจุดสัมผัสกัน ระยะทางแทบจะกลายเป็นศูนย์ รูหนอนก็คือเส้นทางที่เชื่อมระหว่างสองจุดนั้น แนวคิดนี้น่าทึ่งจนทำให้นักฟิสิกส์ทั้งโลกต้องหันมาสนใจ มันเปิดคำถามใหญ่ขึ้นมา ถ้ามันมีอยู่จริง เราสามารถเดินทางข้ามอวกาศ หรือแม้แต่ข้ามเวลาได้หรือไม่ แต่ความจริงไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะตามกฎของฟิสิกส์ทั่วไป รูหนอนจะไม่เสถียร มันจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วภายในเสี้ยววินาที ถ้ามีใครพยายามเข้าไปในนั้น เขาจะถูกแรงโน้มถ่วงอันรุนแรงฉีกขาดเป็นอะตอม อย่างไรก็ตาม ความคิดเรื่องรูหนอนที่เสถียรก็ยังไม่ตาย ในปี 1988 นักฟิสิกส์คิปทอนเสนอว่ารูหนอนอาจเปิดได้ ถ้าในนั้นมีสสารประหลาด exotic matter สสารที่มีแรงดันเป็นลบ สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้ สสารแบบนี้เราไม่เคยพบในธรรมชาติ แต่ตามทฤษฎีมันสามารถคงสภาพรูหนอนไว้ได้โดยไม่ยุบตัว ถ้าเราหามันได้ เราอาจสร้างประตูอวกาศได้จริง แต่คำถามคือมันมีอยู่จริงหรือไม่ นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า พลังงานมืดที่ผลักให้เอกภพขยายตัวเร็วขึ้น อาจมีคุณสมบัติเหมือนสสารประหลาดนี้ และถ้าเป็นเช่นนั้น รูหนอนอาจไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่เป็นกลไกของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในผืนจักรวาลตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเข้าใจโครงสร้างของอวกาศและเวลาเสียก่อน เพราะจักรวาลไม่ได้แบนเรียบเหมือนกระดาษ มันบิดงอได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่า แรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงจริง ๆ แต่เป็นผลจากการบิดงอของกาลอวกาศ ลองนึกภาพผืนผ้ายางที่ตึงอยู่ แล้วเราวางลูกโบว์ลิ่งลงตรงกลาง ผ้าจะยุบลง และถ้ามีลูกแก้วเล็กๆ อยู่ใกล้ๆ มันจะกลิ้งวนรอบหลุม เหมือนโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ในมุมมองนี้ ถ้าเราสามารถบิดงออวกาศได้มากพอ เราอาจสร้างเส้นทางลัดระหว่างสองจุดได้ รูหนอนก็คือผลสุดขั้วของการบิดงอนั้น ทางลัดผ่านโครงสร้างของเอกภพ แต่การเดินทางผ่านรูหนอนไม่ใช่แค่การย่นระยะทาง มันยังเกี่ยวพันกับเวลาด้วย ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปบอกว่า เวลาและอวกาศคือสิ่งเดียวกัน ที่เรียกว่ากาลอวกาศ ถ้าเราบิดมันมากพอ ไม่เพียงแต่จะข้ามจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ เรายังอาจย้อนเวลาได้ด้วย ฟังดูเหมือนเรื่องเหลือเชื่อ แต่ทางคณิตศาสตร์มันเป็นไปได้ สมมุติว่าเรามีรูหนอนสองปาก ปากหนึ่งอยู่บนโลก อีกปากหนึ่งอยู่ในอวกาศลึก ถ้าเรานำปากหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง แล้วนำกลับมา ตามทฤษฎี เวลาในปากนั้นจะเดินช้ากว่าปากอีกด้าน นั่นหมายความว่าถ้าใครก้าวผ่านรูหนอนจากปากหนึ่งไปอีกปากหนึ่ง เขาอาจกำลังเดินทางย้อนเวลา แต่ถึงจะเป็นไปได้ทางทฤษฎี นักฟิสิกส์ก็ยังถกเถียงว่า ธรรมชาติจะยอมให้เกิดแบบนั้นจริงไหม เพราะการย้อนเวลาอาจทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าพาราด็อกซ์ ความขัดแย้งของเหตุและผล เช่น ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปห้ามตัวเองไม่ให้เกิด คุณจะยังมีตัวตนอยู่ไหม คำถามแบบนี้ทำให้นักฟิสิกส์หัวปั่นกันมาหลายทศวรรษ บางคนอย่างสตีเฟน ฮอว์กิงถึงกับเสนอ Chronology Protection Conjecture หรือสมมติฐานที่ว่าธรรมชาติจะมีวิธีป้องกันไม่ให้การเดินทางย้อนเวลาเกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ตาม มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ คือแนวคิดของมิติอื่น ถ้าเราไม่สามารถเดินทางย้อนเวลาในมิติของเราได้ บางทีรูหนอนอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น มิติที่เวลาอาจเดินต่างจากเรา หรือแม้แต่มีเราอีกคนที่ใช้ชีวิตต่างออกไป ทฤษฎีสตริง String Theory เชื่อว่าเอกภพของเรามีมากกว่า 3 มิติของอวกาศและ 1 มิติของเวลา มันอาจมีถึง 10 หรือ 11 มิติ และรูหนอนอาจเป็นทางเชื่อมระหว่างมิติเหล่านั้น ถ้าเป็นจริง นั่นหมายความว่าการเดินทางข้ามมิติอาจไม่ใช่แค่แนวคิดหลุดโลก แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเอกภพที่เรายังมองไม่เห็น สิ่งที่น่าขลุนคือ มีนักฟิสิกส์บางกลุ่มเสนอว่ารูหนอนขนาดเล็กอาจเกิดขึ้นตลอดเวลาในระดับควอนตัม เกิดขึ้นและหายไปในชั่วขณะหนึ่งของจักรวาล เราอาจไม่เห็นมัน เพราะมันเล็กกว่าขนาดของอะตอมหลายล้านล้านเท่า แต่ถ้าเราสามารถขยายรูหนอนเหล่านั้นได้ เราอาจสร้างประตูแห่งการเดินทางที่แท้จริง ถึงตอนนี้นักฟิสิกส์เริ่มตั้งคำถามใหม่ แทนที่จะถามว่ารูหนอนมีจริงไหม พวกเขาเริ่มถามว่าเราจะใช้มันอย่างไร ถ้ามันมีอยู่จริง มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ เช่นแนวคิดของ Quantum Entanglement หรือการพัวพันเชิงควอนตัม ที่สองอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันได้ แม้อยู่ห่างกันคนละฟากจักรวาล ในปี 2013 นักฟิสิกส์มาลดาเซนาและซัสคายเสนอแนวคิด ER เท่ากับ EPR พวกเขาบอกว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซนหรือรูหนอน อาจเป็นสิ่งเดียวกับการพัวพันควอนตัม EPR พูดอีกอย่างก็คือ การเชื่อมโยงระหว่างอนุภาคสองตัว อาจเป็นรูหนอนขนาดจิ๋วในระดับควอนตัม นั่นหมายความว่าเราทุกคนอาจกำลังเชื่อมโยงกันด้วยรูหนอนขนาดเล็กที่มองไม่เห็น และถ้าทฤษฎีนี้ถูกต้อง มันอาจอธิบายได้ว่าทำไมอนุภาคหนึ่งถึงตอบสนองต่ออีกอนุภาคได้ทันที แม้อยู่ห่างกันหลายปีแสง เมื่อขยายแนวคิดนี้ขึ้นไปในระดับมหภาค รูหนอนอาจไม่ใช่แค่ทางลัดในอวกาศ แต่มันอาจเป็นเส้นเลือดของจักรวาลที่เชื่อมทุกสิ่งไว้ด้วยกัน ทั้งอวกาศ เวลา และมิติอื่น แต่ความน่ากลัวของมันคือ ถ้าเราสามารถควบคุมได้ มนุษย์อาจเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตได้จริง หรือแม้แต่สร้างเอกภพใหม่ที่แตกแขนงออกจากของเดิม นี่คือแนวคิด multiverse เอกภพคู่ขนาน ที่ทุกการตัดสินใจ ทุกเหตุการณ์ มีสำเนาเกิดขึ้นอีกในมิติอื่น ถ้าคุณเคยเลือกเส้นทางชีวิตหนึ่งในโลกนี้ ในอีกมิติหนึ่ง คุณอาจเลือกอีกทางก็ได้ และรูหนอนอาจเป็นสะพานที่เชื่อมสองโลกนั้นไว้ เมื่อมองแบบนี้ การเดินทางข้ามมิติไม่ใช่การเดินทางทางกายภาพ แต่มันคือการเดินทางทางเหตุผลและความเป็นไปได้ บางคนอาจถามว่า ถ้ามันมีจริง ทำไมเรายังไม่เห็นใครเดินทางข้ามเวลา
คำตอบหนึ่งคือ บางทีพวกเขาอาจมาแล้ว แต่เราไม่รู้ เพราะการเดินทางแบบนี้อาจไม่ได้แสดงออกทางกายภาพ แต่เปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างของกาลอวกาศ และเราอาจเป็นเพียงหนึ่งในผลลัพธ์ของการเดินทางนั้น ในท้ายที่สุด รูหนอนไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดของนักฟิสิกส์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอยากรู้ของมนุษย์ เรายังไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่ แต่การพยายามหาคำตอบทำให้เราก้าวเข้าใกล้ความจริงของจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะบางทีการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การข้ามมิติหรือเวลา แต่คือการเดินทางของความคิด ที่พาเราออกจากกรอบของความเชื่อเดิมๆ และเมื่อถึงวันหนึ่ง บางทีประตูแห่งรูหนอนอาจเปิดออกจริงๆ ไม่ใช่ในห้องทดลอง แต่ในใจของมนุษย์ทุกคนที่กล้าตั้งคำถามกับจักรวาล